หมื่นบาทจาก G-Wallet อะค่ะเออจะทำให้เศรษฐกิจของเราดีขึ้นมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ดีขึ้นค่ะ จะได้มี มีเงินทุกคนจะได้มีแรงซื้อซื้อของกัน ค่ะ ก็แม่ค้าจะได้มีเงินก้อนนี้ไปทำทุนต่อ เศรษฐกิจก็จะเริ่มดีขึ้น